โอเค มาต่อกันกับ Tomb Raider อืม เกิดอะไรขึ้น ทีแรกเหมือน เดี๋ยวนะ ทำไมเซฟผมเปลี่ยน ผมว่าผมไปไกลแล้วนะ
ถอยถอยถอยขึ้นมา
เดี๋ยวนะ ทำไมย้อนล่ะ เอ่อ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าย้อนแน่ๆครับ Steam Cloud กับผมอาจจะมีปัญหาอะไรกันนิดหน่อย ตอนนี้ผมย้อนเวลาได้ซะละ ไม่เป็นไร เอาใหม่ อืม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  โห ไปเล่นเกมอื่นมานี่ถึงกับมีปัญหาเรื่องการควบคุมกันเลยทีเดียว ช่างมัน
Okay, here goes.
กูจะหนียังไงวะเหี้ยวิ่งไม่ลง
คราวแล้วเราผ่านตรงนี้ไปแล้ว บันไดหัก ไวกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
สองหก
อือหือ บันไดหัก เหมือนเดิมเป๊ะๆ
โคราชเลยยี่สิบ
เอ้ย แล้วทำไมมันถึงย้อนได้ในเรื่อง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อือหือ สวยจริงๆ โอ้โห อีกา เหมือนเดิมเป๊ะๆ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ถ้า ถ้านับจากเดิมก็คือเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จเคลียร์เรื่องวอลก็
นั่นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมยังไงวะเพื่อน
เรียบร้อย แต่ผมจำได้ว่าผมมีปัญหาตรงไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้หมุนวอล
เหี้ยกูวิ่งติดมึงเหรอเพื่อน
อื้อหือสูงดีจริงๆ
โอ้โห
โอเค อีกหน่อยไป โอเค อ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปใจเย็นๆ เอ้ยหักหักหัก สูงนักนั่นน่ะ อเล็กซ์
Lara!
ลาร่า
I'm at the panel.
ฉันอยู่ที่แผงแล้ว
The tower should boost the signal from the transmitter.
โอเค เหมือนเดิมไปไม่ทัน มันจะเร่งกำลังจากตัวเครื่องส่ง
All right, find the emergency channel and get a clear signal on your radio before you broadcast the S O S.
ไอ้สัตว์มันติด แค่สองอัน เท่านั้นแหละ
โอเค
Hey,
พยายามหา
we got everything crossed for you down here, L C.
Thank you.
ลาลาครอฟ แอล ซี
สัตว์
มันไม่ใช่ว่า เราเล่นมาแล้วเราจะจำได้แล้วเนี่ย หาคลื่นความถี่ให้เจอ ไกลยัง มันอยู่แถวไหนอะ
ไอ้สัตว์ไปเรียนทหารไป ด้านใน มาสิมาสิมาสิ
โอเคกำลังพยายามดูหน้าจออยู่ พยายามใช้สมาธิกับมันอยู่ ไม่รู้มีประโยชน์ไหม รู้แต่ว่าหมุนหลายรอบแล้วนะ
ไอ้สัตว์แผ่นสามเหลี่ยมมึงอะ ไอ้สัตว์
อ๋อหาไม่เจอ
Stand by for response. To the International Emergency Broadcast Response System.
เอาเฮียแล้วกู
Situation and location coordinates. Stand by for response.
มันมีวิธีไหนที่เช็คได้ง่ายกว่านี้ไหมอ่ะอ่ะอ่ะ
เฮียไม่เอาไม่เน้นใช้ลูกน้องเลยสู้ด้วยตัวจริงเลย
น่าจะใกล้แล้วแหละแต่ว่าอยู่ตรงไหน
มาแล้ว โอ้โหห้าวัน
หาต่อไปหาต่อไปใกล้แล้วละละ อืม อืมแล้วก็วนจนได้
ร้อย สิบเก้า
อยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย เสียงมันจะเหมือนค้างเข้าไปทุกทีละ โอเค
Mayday! Mayday! This is Lara Croft, the Endurance. We are stranded on an island in the Dragon's Triangle. We need help and medical supplies.
น้องแนง น้องแนง
Please respond. No. Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance.
This is aircraft Nautilus one seven seven Alpha. Been searching for you since the distress call from your vessel. Almost given up hope.
So had we.
Got your approximate position.
โอเค
Can you sure use a visual?
I'll figure something out.
Be heading your way soon. Out.
เสียงอเล็กหัวเราะ
You are my hero!
รอรอ
Hey, you know, Reyes actually just cracked a smile.
เลยเยอะจิ้มได้เลยทีเดียว
Need a signal.
โอเคที่เหลือก็คือสัญญาณ
Blue flames.
ไฟ
I can do that.
เชื้อเพลิง แล้วก็เปลวไฟ โอเคไปกันเลย อู้เจ็บไหมนั่น
That's one way to get down.
มีทางเดียวด้วยเหรอที่จะลงทางแบบนี้เนี่ยนะ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่า
กระเป๋าเป้เชื่อไว้ กระเป๋าเป้รูปลูกหมี แม่งเลี้ยงแม่งเลี้ยงแล้วเว้ย
โอ้โห อีกา สอยสักตัวได้ไหมเนี่ย อ้าวบินไปหมดละ
Fuel tanks.
โอเค ถังน้ำมัน
แน่ๆแล้วกูแน่ๆแล้ว
เห็นกล่อง กล่องกระสุนครับ โอเค งัด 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 เอ้ยหือ
Need to find a way to light this fuel.
เฮ้ยตั้งแนวรบดิวะ
หาทางจุดไฟ คบเพลิงไปไหนล่ะ มีกระสุนให้แฮะ อ่ะ อ๋อ เต็ม โอ้โห มีศพใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่หรอกมั้ง
ร้อย ยังไง
มีกระสุนให้เยอะพอสมควรเลยครับ อืม ได้อุปกรณ์จุดไฟเรียบร้อย
งอเข้าอ่ะ
This should do the trick.
มีกล่องกระสุน
อืม
กระสุนเต็มทั้งหมดจ้า เหลือนะ แต่ถ้าเราจุดไฟ พวกนั้นมันไม่มาด้วยเหรอ ช่างมัน ถ้ามันมาก็เป็นในเรื่องแล้วแหละ อื้อหือ แล้วจะไปยืนกลางไฟทำไมล่ะ อืม ได้สัญญาณไฟละ
There it is!
หืมพายุเข้าเดี๋ยว อยู่ดีๆก็พายุเข้าแล้วก็เครื่องบินตก โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย สไลด์ซ้ายขวา ซ้ายขวา โอ้ โอ้ โอ้ไม่ใช่สิ โอ้ เรียบร้อยครับ น่าจะเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเอ้ยเลือดหนาม โอ้โหอุตส่าห์ขึ้นข้างบน ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ไม่ ไม่ใช่แบบนั้น โอ้โห รอดมาได้ยังไง เสียวสันหลังวูบวูบ ไม่เอานะไม่เงยหน้าขึ้นมาเจอปืนนะ โอเค
The pilot. I have to get to him.
โอเค โอ้ จะไปเดินไต่ให้มันแตกทำไมเราเดี๋ยวฝั่งนู้นมีกระท่อม เหมือนหมู่บ้านอะไรสักอย่างตรงนี้ แหมมันน่าเคืองนะพอจะมีคนมาช่วยก็
อืมตรงกลางสัตว์
โอ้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 ไม่เอานะบ้านฟางทั้งหลังไม่เอานะ โอ้โอ้เอาจริงด้วยนะ โอ้เอาจริงเอาจริงเอาจริง ทำมาทางจริงจังด้วย
กลับเลนเลยไหม
โอ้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 ว่าจะหาของไม่ได้หาแล้วอย่างนี้
กลับเลนไปกลับเลนไป
ไปรอดต้องไปให้ไวแล้วครับ
จะเอาวิ่งโคตรอ้อมเลย
ไม่เอาสิ เอ้ยพืช ไม่ใช่พืชพลาด เอ้ยล่วง ผิดพลาดทางเทคนิคอย่างแรงครับ โดดลงเหวไปเรียบร้อยแล้ว โอเคเอาใหม่ โอ้ แกขอเล็งเป้าดีๆก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่ใช่ทางนั้นสิ โอ้โหมันเล็งยากนะ คือเราคุมด้วยเมาส์ไม่ได้คุมมุมกล้องด้วยเมาส์ไม่ได้ปุ๊บ อือหือก็ดูสิ ขนาดแค่โดด อ้าว อ้าวโดดไปไหนนะ ชาบ้าตาย ไปไปไปวิ่ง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 ไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้น โอ้ มีเสียงปืน
ครับ
โธ่
แฟนก็แก๊ง
อุตส่าห์มาหา ไม่ทันแล้ว พวกถือโล่อีกแล้ว อือหือหลบไม่ทันครับ คือถ้ามันง้างปุ๊บเราต้อง เอ้ารีกระสุน ยิงเป้า ไม่โดนเป้าโดนขา เดาว่ายังไม่หมดสินะ โถพลาดเลยไพลอตเรา มีวอลมีอะไรให้ไหมอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ เอ๊ะไม่มีก็ไม่มีสำรวจแถวนี้ เดี๋ยวไม่ใช่สำรวจเราต้องไปทางไหน ไปต่อข้างหน้าครับ มาได้กลับไม่ได้ฮะ ว่าติดติดอะไรเนอะ ติดตลอด อืม อืมแล้วทำอะไรล่ะน่ะ อืมไม่ใช่ผิดปุ่ม เหมือนได้ยินเสียงวิทยุหรืออะไรสักอย่าง แคมป์ไฟครับ โอเค วันนี้สั้นๆแล้วกัน ไม่รู้ว่า checkpoint อยู่ตรงนี้หรือ เปล่า
Get out of my head. The storm that came out of nowhere, out of a clear sky, and brought down a plane. It's not rational. You know it's not rational, Lara. There must be some explanation. I, I just don't know what it is yet.
อืม นี่ดีกว่า อืม เพื่อ ช่างมัน น่าจะมีประโยชน์แหละ แล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมขอเช็คเวลาแป๊บ อัดไปทั้งหมด ยี่สิบนาที เดี๋ยว เหมือนไมค์พีค ถ้ามีอะไรผิดพลาดขออภัย ยังไงก็ขออนุญาตตัดแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เจอกันใหม่คราวหน้า